สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งหมวกส้มดอกหนึ่ง โอ้ ดีใจหลาย แต่ไปเป็นท่าทางคือสิบ่รอดว่ะ เบิ่งนี่ นี่เห็นบ่ แห้ง ป่าแห้งแห้ง ลมอีกต่างหาก เจอดอกหนึ่งก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ จนว่าแมงมากิน เบิ่งแน่ แห้ง จนว่ามันแบบ เจอดอกหนึ่งก็ยังดีเนาะ ใครก็บ่พ้อพี่น้อง แต่ว่าดอกงามๆ แต่ว่ามันก็สิเหี่ยวแน่แล้วล่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งต่อเนาะจ้ะ ว่าสิพ้อบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย ป่าแห้งเห็ดก็ยังอยากออกอยู่ เบิ่งเห็ดเผิ้งดอกที่สองนี่จ้ะ ดอกที่สองเห็ดเผิ้งขาลาย <laughs> เป็นดอกเป็นจีน้อยๆ โอ้ย เป็นตาแกงแซ่บแท้ล่ะ โอ้ย <laughs> หัวหลุด <laughs> หัวมันหลุด โอ้ย แต่เสียดาย เบิ่งเนี่ย แล้วดอกไข่แน่อยู่ เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลาย ดอกที่สาม <laughs> บ่ฮู้ว่าสิกินได้หรือบ่กินได้ โอ้ย นี่แหละสภาพ โอ้ย เบิ่งแน่ เฒ่าดอก เฒ่าคักเฒ่าแน่ โอ้ เนาะ ป่ามันบ่อุดม ป่ามันแล้งแล้งจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ เบิ่งขาก่อน สิได้พอแกงบ่ล่ะมื้อนี้ โอ้ย เอาขามัน เบิ่งอันนี้มันก็เฒ่าแล้ว นี่ แต่ว่ามันสิบ่มียุงก็ยังมีอยู่เนาะ โอ้ย เบิ่งแน่ เฒ่าหมดแล้ว บ่อนเนี่ย เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งหมวกส้มหลายจ้ะ ตอนนี้มันเห็ดอีหยังน้อนี่เนาะ สภาพ ไม่น่าไว้ใจ เห็ดไม่เคยกิน กินไม่ได้ ไม่เอาค่ะ เนี่ย บ่อนนี้มันสิเป็นบ่อนที่ว่าบ่แห้ง ปีนี้มาก็แห้งหมด เบิ่งแน่ น่ะ บ่อนเห็ดมันสิออก แต่มันบ่ออกเลย แห้งแล้งคัก แห้งแล้งแน่ คุณชายพามา ฟังนำลาว มันปกติมันก็สิมี อันนี้บ่มีเลย โอ้ยเนาะ ฝนขาดช่วง ฝนบ่ดี ฝนบ่ดีสวีเดนปีนี้จ้ะ ที่มันเห็ดอีหยังบ่ยังมาเบิ่งเห็ดอันนี้ก่อน อันนี้ก็เห็ดกินบ่ได้ดอกนี่ เอาออกแต่เห็ดกินบ่ได้เนาะสู นี่ไง เห็ดตายเบียเห็ดตายเบียนี่ สามดอก สี่ดอกมือแข่งกันงามแต่สูพุ่นน่ะ เห็ดกินบ่ได้บัดแข่งกันงาม สิย่างหาไปเรื่อยๆมั้งพี่น้อง พอหยังก็สิเก็บเอาหมดละมื้อนี้ เข้าป่ามาก็เจอแต่นี่แหละจ้ะ แต่บักฮาร้อนหลายคักปีนี้ฮาร้อนป่า คนที่นี่เอิ้นฮาร้อนเนาะจ้ะเนาะ บ่เก็บดอกจ้ะมันยังมีอยู่อยู่บ้าน กินแน่บ่กินแน่ ก็สิเก็บเข้าปากตอนนี้ล่ะ ลูกได้บ่งามก็บ่เอา หวานเด้อพี่น้องเอ้ย นะแดงเต็มต้นอยู่ แต่บ่เก็บดอกจ้ะ พอเห็ดสามดอกสี่ดอกมื้อนี้ เจอแต่เห็ดอีหยังบ่พี่น้องบ่แม่นดอกบักใหญ่ใหญ่คักนี่แน่ จักเห็ดอีหยังจักสิกินได้บ่กินได้ บ่เคยเก็บบ่เคยพ้อจักเที่ยแบบนี้ อุ้ยขาน่าสิกินได้อยู่แต่เฮาบ่ฮู้แต่คิดว่ากินบ่ได้ล่ะเพราะว่าบ่แต่อยู่มานี่ก็ หลายปีดีดักก็บ่เคยเก็บกินจักเที่ยนี่ เราก็บ่เคยเห็นไผเก็บกิน โอ้ตุ้ยโอ้ยลืมไปว่าต้องไปจับมัน อุ้ยลมแห้งๆพี่น้อง เอาสิหายางเบิ่งต่อ ดอกที่สี่พี่น้อง โอ้ยสมา หายากหาแค้นแต่เห็ดปีนี้ ปกติมันสิออกมาหลายแล้วปีนี้ยังบ่มี พ้อแต่แบบที่ว่าเหี่ยวแล้ว ดึงเอาแล้ว แต่เห็ดผึ้งขาลายสี่ดอกจ้ะ วันนี้มันก็เกิดดีดีดีปีที่แล้ว เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มได้ เทละสี่ห้าดอกพู้นนะ อันนี้เห็นดอกเดียวขอหล่อ โอ้ยบ่แม่นดอกหนึ่งบ่ บานเติงเคิงอยู่เฒ่าแล้วเบิ่งทรงนะ เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว ป่ามันแห้งแห้งเนาะ แม่นอยู่ แม่นอยู่ดอก เห็ดเผิ้งขาลายล่ะจ้ะ แต่มันเฒ่าแล้ว เบิ่งแหน่ โอ้ย เฒ่าแก่แล้ว โอ้ย เอ้า จับมันพลอยๆ บ่เอาดอกจ้ะ มันเฒ่าแล้ว ก็สิได้แค่นี้ละมื้อนี้ เบิ่งทรงพี่น้อง หมดแล้ว สิไปเก็บบักอันพ้อผลไม้ป่าอันหนึ่ง ไอ้วินแบ แม่นบ่บุ ชื่อมันถ้าจำผิดก็ได้ เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งเด้อจ้า แล้วแค่นี้ล่ะ จ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลาย ห้าดอกมั้งคิดว่านี่ โอ้ย จะแม่นเหี่ยวแห้ง ดอกส่ำนี้ก็เอาแกงแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย กลับกล้องผิดลายอีกแล้ว โอ้ คิดว่าเปลี่ยนได้ดอกมั้ง เอาดอกส่ำนี้ก็แซ่บ มันอยากออกแล้วพี่น้อง มันอยากออกเต็มที่ละเห็ดก็ได้ แต่มันแห้ง ขนาดมันแห้งมันก็ยังพ่นเจ้าคอแจ๊แกออกมาอยู่ อ๋อ พี่น้อง เห็นผลไม้ป่า วินแบ วินแบ คนที่นี่เขาเอิ้นวินแบ ภาษาอังกฤษอีหยังน้อ Vad heter engelska? ภาษาอังกฤษกะยังบ่ปองอยู่ ดูนะพี่น้อง มาพ้อแต่ผลไม้ป่า เห็ด อยากพ้อเห็ดก็บ่พ้อเห็ด สิเก็บอยู่ดอก สิเก็บบ่เก็บ Vill du plocka den?
Currant heter det.
Engelska?
Currant. Kurant. Currant.
อ๋อ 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 ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง มันแซ่บบ่ มันหวาน หวาน Vinbär Vinbär โอ้ แต่บ่เก็บดอกพี่น้อง มันก็มีให้เก็บอยู่นะ แต่บ่เก็บดอก โอเคเนาะพี่น้องเนาะ หาเห็ดบ่ได้เห็ด เห็ดบ่มี ป่าแห้งคัก พ้อแต่ผลไม้ป่า โอเคเนาะจ้า นี่บักวินแบ ถ่ายบักวินแบให้เบิ่ง มันมีอยู่สองต้น คือสิบ่เก็บดอก แค่นี้เนาะจ้าเนาะ หวัดดีจ้า